จากวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร สถาบันการศึกษาสูงสุดของชาติ ด้านความมั่นคง มีหน้าที่ประสาทวิชาการป้องกันราชอาณาจักร ยุทธศาสตร์ การพัฒนา และส่งเสริมความมั่นคงของชาติ ให้กับผู้บริหารทุกภาคส่วน สู่สมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยท่านพลเอกจรัญ กุลวณิชนายกสมาคม ได้เปิดหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง ที่มุ่งพัฒนาบุคคลที่เป็นคลังสมองของประเทศจากทุกภาคส่วน ให้มีองค์ความรู้ที่ทันสมัย และมีความพร้อมที่จะร่วมกันสร้างเสริมความมั่นคงของชาติ เจตนารมณ์ของสมาคมในการสร้างความมั่นคงแห่งชาติ และความมั่นคงของมนุษย์ ผนวกกับพลังความมุ่งมั่นของผู้ศึกษาจำนวน 150 คน จากภาครัฐ เอกชน ประชาสังคม และจากพื้นที่ต่างๆ ทั่วประเทศทำให้เรามาพบกันในที่แห่งนี้ ในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2558 ในฐานะ ชาวสวปอ มส รุ่นที่ 7
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกัน
ช่วงเวลากว่า 6 เดือน จากวันที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2558 จนถึง 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2559 กว่า 300 ชั่วโมง ที่พวกเราทั้งหมด 150 คนจาก 8 กลุ่ม ได้ซึมซับปรัชญาของหลักสูตร ในการส่งเสริมความมั่นคงของชาติ เรียนรู้หลักคิดในการวิเคราะห์สถานการณ์ การบริหารจัดการเชิงยุทธศาสตร์ ในการส่งเสริมความมั่นคง ทางด้านเศรษฐกิจ การเมือง สังคม และวัฒนธรรม ตลอดจนการบริหารภาวะวิกฤต จากคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิระดับประเทศ
ขอบฟ้าไม่เคยจะมัน
พวกเราได้เรียนรู้จากสถานที่จริง จากสถาบันชั้นนำทั้งภาครัฐและเอกชน ที่มีบทบาทสร้างความมั่นคงของชาติ รวมทั้งได้เดินทางไปดูงานในต่างจังหวัด และในต่างประเทศ เพื่อเปิดโลกทัศน์ และเปิดประสบการณ์ให้กว้างไกลยิ่งขึ้น
อุ่นใจ และได้รู้ตัว ว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาที
ที่สำคัญ พวกเรายังได้ระดมพลังความคิด แลกเปลี่ยน เรียนรู้ แบ่งปันประสบการณ์ ผ่านการถกแถลงและการสัมมนา เสนอแนวทางการแก้ปัญหา และการพัฒนาที่สำคัญ ได้แก่ การปฏิรูปการเมืองไทย การปฏิรูปการศึกษาของชาติ การบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการ และการคอร์รัปชันกับความมั่นคงแห่งชาติ ซึ่งจะเป็นการสร้างรากฐานแห่งความมั่นคง ให้กับสังคมและประเทศชาติ
เธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
และที่มากกว่าความรู้และประสบการณ์ที่เพิ่มพูน คือช่วงเวลาแห่งความผูกพัน ความปรารถนาดี ความสามัคคีร่วมใจ ก่อเกิดเป็นพลังแห่งมิตรภาพที่พร้อมจะงอกงาม ต่อยอดขยายผลให้มีความยั่งยืนตลอดไป
ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆ
จากวันนี้ไป พวกเราชาวสวปอมสรุ่นที่ 7 ทุกคน พร้อมที่จะผนึกพลัง ผสานความร่วมมือ ด้วยจิตใจที่ตั้งมั่นและรับผิดชอบต่อสังคม นำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อองค์กร สังคม และประเทศชาติต่อไป
รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ